ถึงทำเรือปลดเครื่องไม่ทันกูไหวไปเข้าห้องน้ำก็ไปปลดในห้องน้ำ พอไปเข้าพอจับใจไปก็เหยียดน้ำคนอยู่แล้วมึงวะ อ๋อคนอยู่คนอยู่ซึ่งมึงอย่าลืมกูขี้บิดมวนอยู่กันแหลมซักโครกไอ้หนูละ อย่าแม่งขี้บิดมวนอยู่วะกูอีตายให้ได้เลยไอ้จอว่าเจ็บทรมานอ๋อเจ็บทรมานกูเจ็บทรมานถึงมึงวะ กูทำไปทำมาไม่ได้ทำรื้อจี้จังแล้วอ๋อจี้หันไปเห็นรถถีบ จักรยานกูหันไปเห็นจักรยานไม่รู้ของเด็กเลยจะปั่นมาถึงมานี่ไว้ จึงกูว่าไม่ปลื้อ กูเข้าโรงครูแกวัด โอเควัดกูว่าเอาจักรยานเด็กกันนี่ไม่รู้ของใครกูลักก่อน แล้วหนูราเพชรได้แต่ลักรถถีบก็แล้วกูจับขี้ทำปลื้อมันอ๋อ กูลักรถถีบจึงมามึงอย่าลืมว่ากูหนูราใช่อ่างห้องไม่ใช่หนังเหมือนเพื่อนได้ เรือหนังเหมือนเพื่อนไม่ได้กูขึ้นหนังบนหนังเรือมันไป ลูกปัดถึงรังไป แล้วมึงทำเรือถีบข้างเดียว ถีบข้างเดียวกูไปกูปั่นไปข้างกูมึงว่ากูไปเพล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  โอ้มึงปั่นไป ที่อันแล้วขึ้นควรไอ้จองว่า ลำบากไอ้ที่ขึ้นลำบากเลยจึงมึงอะมึงลองนึกเลยจึงตีลงนั้นจึงรถไม้เบิกกันมาบอกโอ้ย โอ้ลำบาก มันบอกไม้เบิกแล้วแม่ กูไป กูร้องเพลงไปเลย ร้องแบบเรือกูว่าจับจับเพลจับจับเพลเด็กเด็กเล็กโนราลงควน โปรดเล็กเธอเด็กจังมอนโนราลงควนเด็กเด็กเล็กครำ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 บึ้ม เจอพลัดคลอง เหมือนเปรตท่านมึงวะ ออมพลัดคลอง ถึง พลัดคลองดีไม่ดีแล้วมึงว่ากว่าอีขึ้นได้ แต่พอจำมาไม่จะลุกปั่นเรือ มึงว่ากูขึ้นเรือ ขึ้นเรือไม่ใช่ได้ขึ้นทีเล็กแล้วปั่นเรือยันแม่หนูรากูไปติดกัดอยู่นู้น หนูราติดกัดเหรอซึ่งมึงอย่าลืมนะท้องลูกปัดไอ้เรื่อยอ่างงเสือเสร็จได้รุมชุ่มมึงอย่าลืมนะว่าถ้าหนูราติดกัดเขาถึงนั้นยันแม่ปลดยากว่าผู้อันคุยบอกกัน หนูรานี่ หนูราติดปัดมันปลดยากว่าผู้ ถึงเดี๋ยวใจไอ้พี่นู้ไปเรือมา ก็จะเจ้าของกัด เจ้าของกัดเจ้าของกัดนู้ไปเรือมา ไปเรือร้องเพลงมาใบใจนี่ อ๋อใบใจพี่นู้ไปเรือร้องเพลงมาใบใจนี่ลอยเรือลอยลำมาตามใจคลองทิวทัศน์น่ามองช่วยยิงกันเลยนะ อะไรติดกัดเล่ไอ้นัดไกลมโนรา เลตาเลตาเลตาออกมาโนราติดกัดตึดตึดตึด เจ้าของกัดมาเจ้าของกัดมา ถึงเจ้าของกัดมาถึงเลยเฮ้ย ไอ้ไรวะ ไอ้ไรติดขัดนี่ ไม่รู้ไอ้ไรติดขัด ถึงกับมันเอาไม้พายอันเขี่ย เขี่ย เขี่ย เอาไม้พายเขี่ยกู ถึงกูทำตาย แล้วทำตายใช่ยังแม่มละกันกูเป็นแล้วมันทุบกับไม้พายแล้วไม่ตายพ้นนะ กูทำตาย เออ กูทำตาย กูทำตายถึง ปล้ำ ปล้ำ พากูขึ้น พากูขึ้นไปริมคลอง อ๋อ พามึงขึ้นไปริมคลอง เออ คนไอ้นั่นไม่รู้เคยเดิน ถึงมาเดินมาราว ราว ราว ถึงมาเดิน ถึงมาเพ่งหน้าแลเนี่ย เพ่งแลใคร เพ่งแลกูเลย ใครมาเน่น อย่างแม่มโนราติดขัด มาถึงเพ่งแลเนี่ย ถึงก็ว่า ไอ้ตาอันว่า แล้งนัดแล้วปีนี้โนราน้ำขึ้นแล้ววะ โนราน้ำ เออ เดี๋ยวใจไอ้เฒ่านู้นมาแล้ว เออ นี่เนอะ พี่หลวง ต้นทำหรือทำก็ตา แต่ว่าหนังไอ้ผม ไอ้ไรหนัง ลูกปัดเลย ไอ้ไรอันนี้ ไอ้บ่าวนู้นวะ นี่ตัวไอ้ไรอันนี้ ไอ้ไร ตัวไม่รู้ไอ้ไร แต่หางมันดอกไม้ ไอ้ไร เล็บไรโชว์ มาถึง พากูไปบ้าน อ๋อ พากูไปบ้าน เออ พากู พากู ไม่ใช่พามึง พากูไปบ้าน อ๋อ พามึงไปบ้าน เออ พากูไปบ้านนี่ กูนี่ ไอ้หมีนี่ เออ พาไปแขวนเอาหัวโต เอา พาไปแขวน เออ พากูไปแขวน ถึงไอ้บ่าวว่า ทิ่มเครื่องก็ทำให้มัน ใช่ อีแกงกูแล้วแหละ ถึงมึงอย่าลืม กูฉลาด มึงฉลาด กูฉลาด กูเป็นเลย เพราะว่าทิ่มเครื่องเขาทำให้มัน ทำใจแกงกูแล้ว กูตัดสินใจเลย มึงทำเรือ กูทำหลมเนื้อ กูทำหลมเนื้อ กูทำว่าเหม็นละกูขี้มันชักโครก กูทำว่าหลมเนื้อ กูขี้ ปานนั้นเอง ถึงบ่าววันเล่นกับเมียแล้ว แกงปลาตา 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 อันนี้หลมเนื้อมันจะแล้วอะ เนื้อเหม็นจะแล้วอะ แกงปลาตา แกงปลา รอดไปกูจ้า หลบมาบ้านตกใจอยู่ไห้ ได้ไม่นานมึงว่าเรื่องนี้ ใช่ กูตื่นจ้ะ ไอ้ไร มึงฝันเหรอ แล้วกูหลับอยู่ อ้าว ไม่ได้ทำ แต่มาเล่าเรื่องฝันเปรตอยู่ เมื่อก่อนนายทองกับนายลูกหมีนี่อยู่ด้วยกัน ครับผม ผมอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยนู้น แต่ว่าคราวก่อนขัดกันทีกัน ขัดเรื่องไหรอะลูก ไม่ขัดพรือ คราวก่อนที่ขัด มันทำงานคนละสิ่งกัน แต่ว่ามันขัดกันนี่ ทำงานไหรที่ได้ขัด ผมทำงานขับรถทัวร์ อ๋อ มึงนี่ทำงานขับรถทัวร์ ครับ ผมเป็นพนักงานขับรถทัวร์ วันนั้นผู้โดยสารขึ้นเต็มคันรถแล้วนี่ รถทำท่าที่ออกแล้ว ไอ้เปรตนี่เลยมาขายของ ไอ้เปรตนี่มาขาย คนลงจากรถผมหมดเลย มึงทำงานไหร นายลูกหมีเพื่อน ผมขายลอตเตอรี่ครับ ขายลอตเตอรี่ครับ ผมขายลอตเตอรี่ ต้นว่าเปรตไม่เปรต คนขึ้นเต็มคันรถแล้ว รถทำท่าอีออกแล้ว ไอ้เปรตนี่มาขายลอตเตอรี่ คนลงชาเลย มึงขายว่าพรือลูก คือผมไม่ใช่ได้แหลงไหรกี่คำนี่ตาเขียว ผมว่าต่อเช้าออก ต่อเช้าออก ต่อเช้าออก ใช่ไหม เขานึกว่ารถกูออกต่อเช้า คนลงหมดเลย หมายความว่า ไอ้ยะ ไม่ใช่ขาดหุ้นแก่กู ขาดหุ้นแก่คนมึงเลย แม่งบ้า คนขาดหุ้นแล้วมาหลุนใส่กูเปรต ไม่ได้เรื่องกูเลยไอ้ผีนี่ แต่ว่าเรื่องฝันนั้นกูฝันจริงกัน เออ ต้องบอกกูรู้แหละ แต่ว่ากูฟังอยู่ให้ กันแล้วฝันนู้นกันแล้ว ไหนไอ้หมี ไหนๆ ก็แหลงแล้ว ยืมเบี้ย 500 อ๊อฟ เฮ้ย ไรอะ มันละมายืมเบี้ยได้กู เฮ้ย ขี้จังเลยนี่ เบี้ย 500 ตา 500 นู่คืนกูคนตา กูให้ยืมแล้ว ไอ้นี่ 500 ไอ้นู่น 500 1,000 พอดีนี่เพื่อน จุละ ไอ้เปรตนี่แหละยืมไม่คืน แหละประจำ แหละเพื่อนกันนี่ ยืมเบี้ย 500 อย่าร้องลูก อย่าร้อง แหน่งกรึบลูก แหน่งกรึบ อย่าร้องลูก อย่าร้อง อย่าร้องลูก เออ แม่ไปเล่นแข่งเดี๋ยวมา เดี๋ยวเฉย อย่าร้องลูก อย่าร้อง แหน่งพุด หนูเพิ่งกล้ามา หนูลูก หนู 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 รอลิ้นแล้ว รอลิ้นแล้ว น่าขี้ขลาด น่าขี้ขลาด ลูกเด็กเปรตอยู่ อะไรวะ มึงตบกูเลย มึงตบกูเลย ตบหรือว่ากูถีบ มึงตบ แรกเดียวมึงตบ ตบหรือแล้วกูถีบ มึงตบกับตีน มึงตบกูกับตีน มึงตบกูเลย เคยยังป่าร่ามั่งพี่น้อง ให้กูถีบ ขี้ตายให้ได้แหละ ไอ้เปรตนี่กูไม่ไหวแหละ นะ มีนะ แต่ว่ายืมเบี้ย 500 โอ้ ไม่จบ จริง ยืมเบี้ย 500 ดิ จี้จังแล้วนี่ เบอร์กะผิดจัด ยืมเบี้ย 500 ดิ นะ นะ ยืมเบี้ย 500 อย่าเล่นไอ้ทอง เรื่องตังค์ เรื่องอะไรนี่ อย่าเล่น มึงแหละประจำ มึงนี่ มึงประจำ มึงเรื่องตังค์เรื่องอะไรแหละประจำ คราวก่อนพรือ เอาขาดทุนตาเขียว ไอ้ทองนี่ ขาดทุนพรือลุงไอ้มี่ ขาดทุนพรือ ไอ้ทองนี่ เจ้าหนี้ตามมาคราวก่อน อ๋อ เจ้าหนี้ตาม เจ้าหนี้ตามมาถึงไอ้เปรตนี่ไม่เบี้ยให้ขึ้นต้นพร้าว เคยขึ้นต้นพร้าว ไอ้ทองขึ้นต้นพร้าว ไม่เบี้ยให้ก็ขึ้นต้นพร้าว พอเจ้าหนี้มาถึงตะโกนถามว่าไหนเบี้ยแล้วเออ พลัดพลง กูพลัดไอ้เจ้าหนี้สงสาร อ๋อ อันสาเหตุที่พลัด กูพลัดไอ้เจ้าหนี้สงสาร เห็นมันติดอยู่เท่าใด ลงทุนดูกซี่โครงตั้งเซน ดูกหักเซน มึงติดอยู่เท่าใด 70 แล้ว 70 ไอ้ทอง ลงทุนดูกโครงตั้งสี่ อะไรวะ 70 แต่ว่าที่กูพลัดนั้นพอดีว่ามันผิดคิว ผิดคิวพรือ กูตั้งใจอีอ้ายไปลงบนของนวล ไอ้แย่บนของนวล ครก ครกแม่มึงของนวลเลย ยัดแม่มแล้วเจ้าของมันชื่อนวล แล้วกูว่าของใครโล ผิดคิวฮิตเพื่อนนะ เอ้า แหน่งละ หมีต้องไปด้วย ไปตลกไป ระวังเนื้อระวังตัวนะลูกนะ ระวังเนื้อระวังตัว ทำงานดีๆ ให้มึงมีแต่ความโชคดี เงินทองไหลมาเทมาลูกนะ ครับ ลาก่อนครับ พี่ทองพี่หมีตามผมมาเร็ว ผมไปก่อนนะ ไปจริงงั้น แก้ง่วงสักเพลงเหรอ ได้ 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 ผมไปอัน ก็อีเต้นลาวนู่ ผมไปจริงอัน เออ ไปแต่ลูกเณรมี ไป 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 ดูแลน้องกัน ครับ ครับ ผมลาก่อนครับ ให้ผมโชคดีนะ ต้น แล้วแต่ต้นนะ ไปตาทอง ผมไปจริงอัน ไปตาลูก ก็ว่า กดไปร้องเพลง ก็เล่าเพลงดู แก้ง่วง เดี๋ยวจะได้ครับ เดี๋ยวใจ เดี๋ยวใจ ไม่เกิน 10 นาที ไม่เกิน 10 นาที เดี๋ยวใจครับ พี่หลวงครับ พ่อก็ร้องนะ เดี๋ยวใจนะ แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวผมจะได้ไปแล้วตาเขียว เออ แป๊บแล้ว